มาวันนี้นะครับเรามาดูคันนี้กันเลยดีกว่าครับลูกค้าเป็น Ford Ranger นะครับต้องบอกกันเลยว่าคันนี้นะครับผลิตมาเพื่อฉลองครบรอบ 25 ปีของ Ford นะครับลูกค้าและผลิตมาเพียงแค่ 300 คันในประเทศไทยนะครับแต่1ใน 300 คันตอนนี้มาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วครับกับคันนี้เลยครับ Ford Ranger เป็นรถปี 2021 ตัว XL Street นะครับลูกค้าเรามาดูดีไซน์คันนี้กันเลยดีกว่าครับดีไซน์นะครับคันนี้มีไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้ากระจังหน้าเป็น Ford นะครับโลโก้ Ford แท้เดิมโรงงานลายคาดตัวนี้จะเป็นลายคาดพิเศษเป็นลายใหม่เรียบร้อยแล้วลายคาดข้างหน้าไปถึงด้านหลังเลยครับลูกค้าเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าครับลูกค้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ 6 สปีดนะครับลงแม็กเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับลายคาดข้างๆก็เป็นลายใหม่เป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับด้านหลังก็เป็นไฟท้ายนะครับโลโก้ Ford นะครับลายคาดมาถึงด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยดีกว่าครับคันนี้นะเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยหน้าจอ touch screen ขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธได้มี Navigator ในตัวนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้เลยครับ Ford Ranger รถปี 2021 XL ตัว Street นะครับลูกค้าเป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับสำหรับใครที่มองหา Ford คันนี้อยู่ผมบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆเพราะเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับลูกค้าผลิตมาเพียงแค่ 300 คันนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อช่องทางด้านบนได้เลยนะครับ